พาพี่น้องลงมาเที่ยวแม่น้ำโขงอีกแล้ว มื้อนี้ก็อากาศดีคือเก่า แฮ่งเย็นกว่าเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มายามมองหาอยู่หากินอยู่แม่น้ำโขงจ้ะพี่น้อง มาใส่มองเอาปลา เบิ่งมัน เบิ่งดูพุ้นน่ะพี่น้อง มันสิปลดไหวบ่หั่น ขี้เหยื่อหลายหลาย ปลาก็ได้ตัวหนึ่งแล้วหั่น มาหาปลาจ้า คือเก่า คือเก่า ของบ่ แหม เบิ่ง เอาลงไปพุ้นน่ะ คันบ่ค่อยเฮ็ดกะสิขาด คันบ่ใส่กะบ่ได้กินเอา <laughs> พุ้นน่ะ ค่อยปลดเอา มองสิขาด มองใหม่ๆ เด้นี่ แต่ว่าบ่มีหม่องใส่ เอามาใส่เสี่ยง ถืกปลาบ่นั่น ได้ปลาตัวหนึ่งแล้ว ปลาอิหยัง ปลาขาวใหญ่ เอา ค่อยปลดเอา เอา เย็นเด้มื้อนี้นะ อากาศเย็นเด้มื้อนี้ ปลดขี้เหยื่อปลดมอง ยามไปดูมีปลาบ่ ได้บ่ปลา เฮือมาสองลำ เฮือเพิ่นมายามเบ็ด ยามมอง ใส่เบ็ดใส่มอง โอ้ย เพิ่นขี่เฮือเนาะ มันน้ำเฟือดบัดนี้ มองเลยข้อง เอิ้นมาถามว่าเฮ็ดหยังล่ะนะ โอ้ย เฮือสองลำ <laughs> เพิ่นไปยามมอง บรรยากาศ บรรยากาศ เขาเจ้าก็หาปลาคือกันจ้ะพี่น้อง เพิ่นใส่เบ็ดใส่มอง ใส่เบ็ดเพียก ใส่เบ็ดคัน เลาะตะลิ่ง ปูทะเลหรือปู <laughs> ปูนา ปูติดมอง ตัวบักใหญ่อยู่ตั่วน่ะ